มีละลาบบ่มีหยังหลายง่ายๆสไตล์อีสานบ้านเฮา สวัสดีครับผมเชฟตามครัวเถื่อนครับเฮ็ดกับข้าวที่ไหนก็ได้ที่บ่แม่นครัวครับมื้อนี้สินำเสนอเมนูลาบเป็ดแบบอีสานสิมาเอ็กกับ
คั่วแฮมเป็ด
คั่วแฮมเป็ดระหว่างเหนือกับอีสานสิมีความแซ่บความนัวปานใดเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันพี่น้องอื้อหื
เอาผัว
อ
เอาต้มมาไว้นี่
อืมใบบักมี่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
อ๋อ
เป็นไง
อย่างกับสาหร่าย
สาหร่ายแมนอืม
อืม
อืม
ก็คือเอามากั้นจักไคร้เหมือนกันเลย
อืม
อืม
อืมเชฟตามครัวเถื่อนเฮ็ดกับข้าวที่ไหนก็ได้ที่บ่แม่นครัว สวัสดีครับผมเชฟตามครัวเถื่อนครับมา มา มา โอ้ยอันนี้จ่ายค่าเขาเขาเราด้วยนี่ต้นละห้าร้อยสวัสดีครับผมเชฟตามครัวเถื่อนครับเฮ็ดกับข้าวที่ไหนก็ได้ที่บ่แม่นครัวครับมื้อนี้มาพร้อมมือซ้ายและมือขวาคือเก่าครับมื้อนี้สินำเสนอเมนูลาบเป็ดแบบอีสานสิมาเอ็กกับ
คั่วแฮมเป็ด
คั่วแฮมเป็ดระหว่างเหนือกับอีสานสิมีความแซ่บความนัวปานใดเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันพี่น้องระหว่างนี้เดี๋ยวผมให้หมู่ผมแนะนำตัวก่อนมาแต่นานบ่ได้ผู้บ่าวนานนั่นนี่อ้าวแนะนำตัว
ครับผม สวัสดีครับผมเชฟหายนะครับจากน่านนะครับผม
คั่วแฮมนี่มันเป็นประมาณใดเพื่อนคั่วแฮม
คั่วแฮมก็มีเมนูที่เราจะใจก็คือพวกจีนพวกเป็ดพวกไก่อย่างเนี้ยแต่วันนี้จะมานำเสนอกันก็คือเมนูที่เกี่ยวกับเป็ดนะครับคั่วแฮมก็จะมีประกอบด้วยใบจันจ่อเนาะ
อืม
ถ้าทางเหนือห้องใบจันจ่ออ่าภาคกลางห้องใบยี่หร่า
ใบยี่หร่า
ครับผมจะออกเมนูที่มันเผ็ดร้อนหน่อยแห้งๆครับ
อ่า
อืม
ครับผม
ผมมันคั่ว
ขึ้นซับข้างหลังนะ บางคำ ไม่รู้บางคำไม่ฟังเข้าใจ
มือขวากูหนางงงงอีหลีอ่ะ
งงเลย
งูจักจีนก็
โอ้
โอ้ยตายแล
ซีน้ซีน
ว จีน
จีนก็
จีนคือ
เนื้อ
เนื้อ
ไก่
เนื้ออ๋อ
เออ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมของกันเดี๋ยวพ่อใหญ่เราจิใส่รถเข็นเมื่อบ้านแล้วครับไปแบกหญ้าซอยเราก่อนว่าอันนี้ยืมยืมเรามาถ่ายเขาหนึ่งครับไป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 ซอยเราก่อนครับ
ไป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 แบ่งยาก่อนไปแบ่งยาก่อน
ขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแห้ง
ไม่เรื่องพ่อ
ต้ม
ไป
นี่นี่บ่อัดซื่อๆเด้ ถ่ายหนังตัวนี้ตัวเดียวว่าอยู่โอ้แกหยา ว่างัวกินหลายแห้ง
กินข้าวเหนียวมันก็จะเปลืองกว่านี้ อ้าวกันได้เป็นอะไร
มันยิง
อืม เดี๋ยว
อีรังทั้งที่
เฮามาเรียนรู้คำศัพท์หรือวิถีของทางเหนือสิเฮ็ดคือกันบ่กับอีสานบ้านเฮานะครับวัตถุดิบเขาสิเอิ้นคือกันบ่เขาสิเอิ้นอีหยังแน่พอดีล่ะจะเป็นความรู้ไปนำกันระหว่างนี้เดี๋ยวผมใช้มือซ้ายไปดังไฟมือขวาไปล้างผักหน้าที่ถนัดมันที่สุดแล้วอย่าให้มันปาดบักนาวเด็ดขาด
นี่เปิดจังไดวะ
เอาเปิดใส่หัวเจ้าของใหม่เด้อเนาะ
เปิด อ๋อ
กด เออ มาเรียนรู้ภาษาระหว่างภาษาเหนือกับภาษาอีสานจะเอิ่นคือกันบ่หอมแดง
หอมแดง
หอมแดงอันนี้บักแตง
แตง
แตงซื่อๆฟิวออกฝรั่งไว้ตัวนี้แตง
น้ำมันแตง
หัวชีไข่
จักไข่
จากใครไม่รู้ว่าใครนะครับจากใคร
จักไข่ซักไข่
อันนี้บ้านเฮาเอิ่นคาบ้านเพื่อนก็เอิ่นคาคือกันเนาะกระเทียม
ค่ะ หอมเตียม
โอ้เขาเอิ่นเป็นหอมเทียมอันนี้บักพริก
พริก
บักพริกแห้ง
พริกแห้ง
อันนี้บักขี้เหม็น
ข้าวมิน
ภาษาบ้านเฮานี่สิเอิ้นขึ้นต้นด้วยบักอีสานนี่บักม่วงบักย่อมบักนาวบักโม่ผักชีหอม
อ่า ปะจี
ผักจีต้นหอม
ต้นหอมเหมือนกัน
เออต้นหอมอันนี้หอมเป
ผักปอมเปอร์
<laughs> ผักป้อมเปอะเห็นไหม
ปอมเปอร์
ป้อมเปอะใบบักมี่ยอดใบบักมี่
ใบมะนุน
ใบมะนุนอ๋อผักอีเลิศ
เหนือเรียกใบปู
ใบปูใบบักกูด
ใบบักกิ่ว
ใบบักติ้ว
เออ แปลกกันเยอะแห้งว่ะใบยีหลา
จันจ่อ
ผักแพรว
ผักไผ่
โอ้ผักไผ่มันมีทรงคือไผ่บักลิ้นฟ้าบักลิ้นไหม
ลิ้นไหม
ลิ้นไหมนี่สะระแหน่
อ่า หอมดวน
เออว่ะแตกต่างกันหลายแห่งว่ะถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันบ่คือกันมีผักอีตูภาษาไทยเขาเรียกแมงลัก
อ่า
อีสานเอิ่นผักอีตูภาษาเหนือเขาใบกอมก้อ
ใบกอมก่อ
นี่ไงล่ะไงล่ะ
กอมก่อเคยมีเมียอยู่เหนือบ่นี่
บอกไปไปหาหมูไปหาหมูนั่นขากูแล้วขากูแล้วเดี๋ยวก็เป็น อี พี สุดท้ายของเชฟตามอันนี้บักพริกผง
พริกผง
อืมมีเมียอยู่อีสานเลยหูนะ
เอา
<laughs> ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
อืมข้าวคั่วเป็ดล่ะ
เป็ดกับเป็ดเนี่ย
เออเป็ดกับเป็ดโอเคลงมือกันเถอะตัวแฮมมันเฮ็ดจะได้เพื่อน
ซับเป็นตอน
ครับเป็นตอนลาบเฮาเฉเลาะเอาหนังก่อนแยกหนังแยกเนื้อออกจากกันนะครับเอาหนังไปทอดกรอบๆเคยเห็นผู้เฒ่าการบักฮุงนะเราเสียบเสียบแล้วก็เป่า
เป่า
เป่าให้มันจังเลาะง่าย โอ้ย สาม
เพิ่นจะปิ๊กมาที่ห้างเนี่ย แต่เรายึดห้างเพิ่น
ผ่าครึ่ง วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง เข้าครกสองเปียง
วัตถุดิบก็จะมีจะไคร้ ไม้บะกิ้ว หอมแดง หอมเตียม ขมิ้น ข่า กะปิ แล้วก็เกลือครับ แต่เมืองน่านฮ้องเกี๋ย ขาดไปบ่ได้ก็คือพริกแห้งครับ
ดับกลิ่นสาบเป็ดนะครับ สูตรผมสีขั้นบักนาวนะครับ
ตาม
ครับ ใส่เกลือไปนิดนึง แล้วก็ยองนะครับ ช่วยยองไหม หลายคนแบบว่าล้างมือบ่บ่ต้องห่วงครับบ่ล้างถุยล้างนะครับเนี่ยพวกกินสาบเป็ดสาบเนี่ยมันสิรุดนะครับ แล้วเนื้อมันจะนุ่มนะครับ
ถ้ากินอย่างนี้จริงก็
ตัดภาพมาที่อีสานบ้านเฮาขาดบ่ได้เลยครับปลาแดกครับอันนี้ต้มนะครับอันนี้ไว้ต้มพวกกระดูกที่เฮาแล่เนื้อเป็ดเครื่องต้มก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยนะครับหอมแดงปลาแดก ใส่เกลือเล็กน้อยพอนัวๆไปถ้าน้ำเดือดครับใส่โครง โครงเราไปต้ม มาเปิดแม่งน้ำร้อน ทอดหนังเป็ดให้กรอบ หนังเป็ดเริ่มกรอบแล้วครับใส่กระเทียมลงไปหอม ใบมะกรูดครับทอด ใบมะหมี่ครับทอด โอ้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 ไม่เข้าปาก พริกแห้งครับทอด เคล็ดลับความอร่อยของใบบักหมี่นะครับที่มันคือสาหร่ายนะครับเขาใส่รสดีลงไปเอาเขย่าเขย่าให้มันเข้ากัน นี่ใบบักหมี่ใบบักกูดบักพริกแห้งนะครับขาดใบบักย่อมนั่นคันมีใบบักย่อมเบ้ยสุดยอดผู้ใดบ่เคยกินลองไปทอดกินบ้างนะครับ อันว่าผมเบาตัวรสชาติมันสิคือสาหร่าย อืม มันเนี่ย มันมันใบใบบักหมี่มันจะมันมันจากความเข้มของรสดี แซ่บ
นี่เอาน้ำมันจากเป็ดนะครับเพราะว่าเป็ดน่ะมีน้ำมันหลายอยู่ในตัวเราบ่อยากให้มันเลี่ยนเกินไปครับ ก็เลยเอาน้ำมันจาก เนื้อมันก่อน ใส่เครื่องแกงที่เราได้ตำไว้นะครับผม ต่อไปเราจะใส่เป็ดนะครับผม โอเค ก็จะต้มจนเปาะจนกว่าน้ำในนี้มันจะแห้งนะครับต้มไปเลย
ปั่นด้วนเป็ดให้มันสุกอันนี้เฮาคั่นบักนาวแล้วนะครับบัดนี้น้ำบักนาวน้ำหยังมันสิไปสมในต้มเฮา
มันดับกลิ่นคาวไว้เนี่ย
ดับแล้วเนาะเฮาคั่นบักนาวแล้วเด้แล้วเนื้อมันจะนุ่มนะบัดนี้ ปรุงรสนะครับลาบนะครับน้ำกระเทียมดองไปก่อนผงนัว อู้ มาเป็นตอนนี่ พริกผง รสจัดจ้าน จานบ้านเฮาขาดบ่ได้ครับลาบต้องมีข้าวคั่ว ไปน้ำปลา ไป น้ำมะนาว อืม อืม แซ่บ แล้วล่ะครับลาบเป็ด บ้านเฮามันจะมีลาบเลือดนะครับเป็ดสดๆใส่เลือด
เอาอันนี้เราไม่ใส่เลือดเหรอ
เลือดเฮาใส่อยู่บางหม่องเขาก็เอิ่นอำแม่นเนาะอำเป็ดอำเป็ดสาระแหน่ครับพี่น้องลาบขาดบ่ได้ จะมีละลาบบ่มีหยังหลายง่ายๆสไตล์อีสานบ้านเฮากินง่ายอยู่ง่าย นี่ครับ เปื่อยแล้วละต้ม อือหือแซ่บ บุก
ปิดกระบวนการ
นะจัดไปเซียว
ใบจันจอกับใบบะกิ่วนะครับใส่ไป
ใบบักกิ้ว ใบบักกิ้วก็ใบประกูดนะครับใส่นี้เลยครับ
อ่า
อู้หอมคักว่ะ
คั่วแฮมเป็ดจิ้มครับ
เอาเลยว่ะเพื่อน
จิ้มเลย
อืม
ยังไงรสชาติ
ฮ้อน แซ่บแซ่บเข้มๆนัวๆอืมแซ่บเหมือนเขาเขาเลย
เมนูตีหม้อกับการกินข้าวเหนียวนะครับ
อืม
ข้าวนึ่ง
กินกับข้าวเหนียวพอดีเลย
คั่วแฮม
ลาบเลือดนะครับลาบเป็ดบางหม่องก็เอิ้นอำนะครับเห็ดปัญญาครับตักลาบเป็ดมาอันวะนี่เลยขาดบ่ได้เลยใส่ลงไป นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเสริมความงามให้มันนะจังหน่อยใส่ผักแพรวอีกดับข้าวดับข้าว นางเป็ด ใส่ลงไป เสิร์ฟคู่กับใบบักมี่ พริกทอดนี่แหละครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้อำนะครับ มาเลยครับพี่น้องแล้วนะครับมากินข้าวน้ำกันนะครับมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮานะครับกับอาหารทางเหนือนะครับผมว่าอาหารมันก็คล้ายคลึงกันเบิดล่ะการเฮ็ดการปรุงวัตถุดิบหยังก็แต่ว่าสำเนียงการเว้าหรืออาจจะบ่คือกันนะครับแต่ว่าทางนั้นทางนี้ต่อให้อยู่คนละจังหวัดอยู่คนละภาคแต่เฮาก็เป็นพี่น้องกันได้คือผมกับหมู่เนี่ยหมู่อยู่น่านผมอยู่อีสานก็มารู้จักกันมาเป็นเสี่ยวกันบ้านเฮาคือเอิ้นเสี่ยวนะคือจังข้าวเหนียวล่ะครับพี่น้องฮักกันปานข้าวเหนียวเหนียวแน่นเหนียวติดมือบ่
คล้ายๆกัน อืม มา กลมเกลียว
<laughs> เดี๋ยวมาเด้อครับกินข้าวมาอ่านี่เอาใส่ลาบกับลาบเป็ดแดนอีสานนะครับนี่ อือหื
มาบัว
อ
เอาต้มมาไว้นี่
อืมใบบักมี่ฮะ
จะได้ กันทุกคน
เพื่อนเคยกินปะใบบักมี่ทอดเคยปะ ลองลองเบิ่งเลยกินกับลาบเป็ด อืม อ๋อเป็นไง
ยังกับสาหร่าย
สาหร่ายแมนอืมนี่แหละ
อืม
แซ่บ แซ่บ แซ่บแซ่บ
ยังบ่ได้กินเดี๋ยว
มาแล้วเขาใส่อาหารทางเหนือกัน คั่วแฮมคั่วแฮมเป็ด
คั่วแฮมคั่วแฮมเป็ด เผ็ดร้อน
ความเผ็ดความร้อนเผ็ดร้อนเหงื่อแตกในความหอมของใบยี่หร่ากับ
อืม
กะปิถึงเครื่องใช่ครับกินกับข้าวเหนียวเฉยๆอืมดีที่เขาเฮ็ดเครื่องแล้วนี่คิดว่าหลักการให้เขาคือเป็ดมันมีกลิ่นสาบก็เลยต้องใส่เครื่องเทศ
เครื่องค่อนข้างแรงอะ เยอะ
ในการดับอันนี้เป็นวิถีของคนสมัยตะกี้นะครับผู้เฒ่าตายายเขาเฮ็ดมา
แต่เขาก็แต่เขาไม่ได้มีสีสัน
ลาบเลือดมันเป็นจะได้ พอชิม
อืมถือถือถือแค่เป็ดอืมกรอบครับว่ะ
อืม อันนี้พอเขาใส่เลือดมันจะมีความหวานหวานขึ้นเลยอ่ะ
ยังไงเด้อ
แต่วิธีงาเลือกอ่ะคล้ายกันเลยนะครับไอ้รูอ่ะก็คือเอามากั้นจักไคร้เหมือนกันเลย
อืม อืม
อืม
มันดับข้าว
ดับขาว
การดับข้าวที่ดีต้องใส่ตะไคร้ใส่เกลือให้น้อยเบิ้งต้มบะเนี่ยต้มเป็ดนะครับอันนี้ปัจจัยหลักคือปลาแดกอีสานบ้านเฮาขาดปลาแดกคือปลาแดกอันนี้ต้มใส่แต่ปลาแดกแซ่บมันมีความนัวอันนี้ละความหวานเนี่ยมาจากเป็ดเนื้อเป็ดอ่ะโครงเป็ดมีความหวานของมัน อืม
อืม เปื่อยกำลังดี
เดี๋ยวหนาวนี่ไปย่ากินทางเหนือของเนาะ
เออ
อืม
อี พี หน้าคนละครับชิมี่แบบว่าไปถ่ายถ้ำทั้งนานเนาะเพื่อนเนาะเมื่อสองปีที่แล้วเขาเคยไปถ่ายละ
งาน
อี พี ก่อนๆ อี พี ช่วงโควิดมาใหม่ๆครับ อี พี พิเศษนี้เขาปลาแต่ว่าอาจที่ไปถ่ายทำใหม่เพราะว่าช่วงนั้นมันได้ อี พี เดียวเก็บบ่เบิดอาจที่ไปให้พี่น้องทางอีสานเฮาได้เบิ่งความงามของต้นทางเหนือทางน่านนะครับธรรมชาติอู้สุดยอดดิทางบ้านเพิ่นเป็นกำลังใจให้พี่น้องทางเหนือนะครับทางน่านท่าวังผาเนาะน้ำท่วม
น้ำท่วม
ช่วงนี้น้ำปลาพายุอีหยังเกาะ
อะไรล่ะ
มู่หลานบ่
มู่หลาน
หลาน
อืม
มู่หลาน
ส่วนร้อน
เป็นแต่สิโตนเรานะครับแต่ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทางนั้นด้วยนะครับ
แต่ของแท้เขาดีอ่ะเผ็ดฮ้อนแต่ตอนนี้มันสิออกฮ้อนๆกว่าเผ็ดแน่
มันห้อมใบจันจ่อ
บ่
ใบยี่หร่าแหละ
แดด แดด
บ่ฮ้อนแดดนี่นะ
แดดเต็มเต็มต่างแล้ว
เมื่อแดด
มุสายบอกได้คำเดียวว่า
มีเข่าบ่
เนี่ย มะขวาบอกได้คำเดียวว่า
มีหนามบ่
เพื่อนจัดไปจัง
มีใจก็
สำหรับพี่น้องคนใดที่แบบว่าอยากเบิ่ง อี พี เฮ็ดกับข้าวแจกแจกพี่แจกน้องก็ยังมีคือเก่าหรอครับแต่ว่าช่วงนี้อยากแบบคิดก่อนว่าสิเฮ็ดหยังแซ่บๆให้เพิ่นกินอยากให้เพิ่นกินแล้วเพิ่นมีความสุขในการกินการให้ให้น้อยให้หลายให้มากให้เยอะการให้คือความสุข
ครับ
ทางหนึ่งนะครับแค่เห็นรอยยิ้มก็ดีใจละการให้กับเขาคือกันเห็นคนอื่นกินแต่มีความแซ่บอิ่มท้องนำเห็นเขายิ้มคนให้ก็มีความสุขครับ อี พี หน้าสิไปไสจังไปเบิ่งกัน
แซ่บนะครับ
อี พี นี้ก็ส่ำนี้แล้วครับเชฟตามครัวเถื่อนเฮ็ดกับเขาที่ไหนก็ได้ที่บ่แม่นครัวมือซ้ายและมือขวาและเชียวพายนะครับไปทำนี้ละบ๊ายบาย
ครับ
จากลากันด้วยกันเขาละ โอ้เสียงนกเสียงกา
อยู่เหนือเคยเล่นบ่นี่
มาเด้อ
เล่นอยู่
เบิ่งเด้อ
ฮะไผ
เล่นเหมือนกันนะครับ
เล่นเหมือนกันบ่
ครับความเป็นชนบทน่ะ เขาเจอมันยังเหมือนกันอยู่มันยังอบอุ่นอยู่ผู้คนยังยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับกันดีก็ยังเป็นสังคมของเด็กบ้านนอกอยู่
มัน เป็นความเป็นชนบทเนาะคือว่าล่ะก็สิคือกันทุกหม่องการมีหมู่มีพวกมันเป็นมิตรภาพที่ดีนะครับผมคนอีสานแท้ๆหมู่อยู่น่านก็ยังมาฮู้จักกันได้นะครับบ่บ่ฮู้สิเว้าจังใดวะมันยิ่งใหญ่นะสำหรับผมมัน
กว้างขวาง
อืม พอ
มันกว้างไกล
เป็นหมู่มัน ไม่ได้เป็นแค่วันสองวันไง
อืมก๊อปเข้ามาเน้นๆเลย
ไม่มันจะบอกว่าเอ๊ะ
เกือบรออยู่แล้วเกือบเลย
ไม่ได้เป็นวันสองวันเนี่ยเป็นเป็นกี่ปีอะกว่าจะได้ไปจ่าใช่ไหม
เป็นเพื่อนก็เป็น
ไม่ใช่สองสามวัน
อืม
แต่เป็นสี่ห้าวัน
จริงๆวิถีชีวิตของคนอีสานกับคนเหนือก็คล้ายคลึงกันครับพี่น้องอยู่กันแบบ เรียบง่ายเนาะธรรมชาติทั้งเหนือทั้งน่านนี่เขาแห้งแบบเป็นภูเขา
ก็ยังเป็นสังคมข้าวเหนียวอะไรพูดตรงๆ
เออ
อืม
เลย
เป็นสังคมคนเหนียวคือกันอีสานกับน่านวิถีชีวิตคือคือกัน
ก็ วัฒนธรรม
เหมือนกันยังใช้ชีวิตกับธรรมชาติอยู่เนาะ
คล้ายๆกัน ใช่
ยัง
อาศัยธรรมชาติ
พึ่งพากัน
แมน
คนกับธรรมชาติพึ่งพา
เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนพี่น้องเฮาซอยกันอนุรักษ์ธรรมชาติลูกหลานสิได้อยู่นำกันดนๆชั่วลูกชั่วหลานน่ะนะคนรุ่นหลังเขาก็สิได้ชีวิตเติบโตแบบมีธรรมชาติเด็กน้อยเด็กแน่ก็
สังคมมันเปลี่ยน
แม่นสังคมเปลี่ยนเด็กน้อยก็ใหญ่เร็ว
เป็นไปหลายเบิ่งสมัยก่อนเดี๋ยวเนาะ
<laughs> เพราะว่า แม่นสมัย
ตามบ้านเฮานะ
ยุคนี้อินเทอร์เน็ตยังเข้าถึงคือว่าแหละความเจริญของโลกมันก็ต้องพัฒนาเฮาก็ต้องปรับเปลี่ยนให้ทันแล้วก็
ตามโลกตามยุคตามสมัย
อนุรักษ์วัฒนธรรมไว้
แต่บางอย่าง บางอย่างก็คงคงไว้ดีกว่า
คงไว้
อืมคงไว้ฮอดชั่วโมงสุดท้ายแล้วจากลาละหมู่ก็สิกลับ
เดี๋ยว ครับ
กลับน่านเดินทางกลับพุ่นแล้วครับก็นี่แหละได้มาแจมกัน
อืม ก็ให้เดินทางปลอดภัยเนาะ
เดี๋ยวอีพีหน้านะครับเจอตีนานเนาะป้ากันตีนานบ้านเฮาดีกว่าหนาวนี่ป้ากันตีนาน
อืม อืม
ปะกัน
นะครับ
อืม
ในนั้น
ครับผม
ปะกันที่น่านเด้อครับอาจจะได้ไปชมธรรมชาติแบบเต็มชั้นป่ะป่ะจะอันจะอี้ ปี้กับปี้เต็มที่นะกะ
เออปีเต็มที่นะครับ
เชฟเชฟเชฟตามครัวเถื่อนเฮ็ดกับข้าวที่ไหนก็ได้ที่บ่แม่นครัว